เอาสวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องผู้ติดตามทั้งช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยนำพาพี่น้องผู้ติดตาม นะครับมาเอาควายไปเลี้ยงครับพี่น้องมีทั้งควายมีทั้งงัว นะครับอยู่คอกงัวน้องแนน นะครับมีควายอยู่8ตัวครับพี่น้องแล้วก็งัวอีก2ตัว นะครับควายเป็นควายน้อยนะครับมีควายแม่7ตัวนะครับ แล้วก็ควายผู้ตัวหนึ่งนะครับส่วนราคาเด้อพี่น้องนะครับย่อมเยาแน่นอนนะครับสอบถามหลังไมค์ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามเบิ่งในคลิป นะครับเอาบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องไปทักทายน้องแนนเพิ่นจักหน่อยสวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีจ้า
มื้อนี้คือเล่นควายน้องแนน
เล่นคุ้ยไว้ทีนจ้ะ
นะครับรุ่นมินิเลยเนาะ
แม่น
ราคา บอกพี่น้องเขาเกินๆก่อนได้บ่
กะลักพันจ้ะ
อยู่หลักพันเลยเนาะ
แม่น
เอานะครับพี่น้อง8ตัว
ซื้อไปถิ่มไว้
เอานะครับเป็น
กะ จักสิว่าจังไดเนาะมันแม่นแม่นมันกินหญ้ากินหยังได้หรอก
นะครับพอฟัง กินหญ้า
บ่แอวนมดอกล่ะ
ครับกินหญ้าเก่งนะพี่น้องนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งกันเอาเบอร์โทรความพิกัดนะครับตรงนี้ครับ
เบอร์โทรก็ 080 969 4817จ้ะ
ครับว่าไปเลยครับ พิกัดบ้านเฮาบ้านหยังครับ
พิกัดบ้านกับบ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
เดี๋ยวทีมงานลูกสาวนายฮ้อยขึ้นไว้ให้อยู่หน้าจอนะครับ
จ้ะ
Facebook เลยครับตรงนี้
เฟซบุ๊กกับประกาศสิทธิ์ภักดีโชติจ้ะภาษาไทย
นะครับอยู่หน้าจอนะครับพี่น้องรายละเอียดตอนนี้ละนะครับโทรด่วนๆโทรไว้ได้คอเลยนะพี่น้อง
แม่มีคน FC บอกให้หาคุ้ยหน่อยให้เด้อจ้ะใส่ 3,000 3,000 ถึง
ครับ
4,000 5,000ไปนี่ใส่นี่เลย
จัดไม่เลย
ก็เลยจัดมารอบนี้ลองเบิ่ง
8ตัว
แม่นถ้าบ่ได้ขายกะเลี้ยงไว้
ครับผมเอาพี่น้องเขา
ถ้าใส่นี่ทกส
ครับผมเอาไปแล้วเขาจะไปเบิ้งไล่เบิ้งเทียตัวตรงนี้เนาะเอาไปเบิ้งเทียตัวครับพี่น้องเทียละคอกเอานำพาพี่น้องเขามาเบิ้งชุดที่แรกนะครับเป็นควายสาวหมดไหมเนาะควายตัวแม่หมดเนาะตรงนี้เนาะ
จ้ะ เทียละคอก แม่นจ้ะ
อายุน้องเพิ่นในจักเดือนแล้วเนี้ยกาวาดิ
2 ถึง 3 เดือนจ้ะ2 ถึง 3 เดือน
ประมาณ2 ถึง 3 เดือนนะครับ3ตัวเป็นตัวแม่หมดเลยเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้อง3ตัวนะครับ เอา
เขามีแม่ทุกตัวเลยจ้ะต่อแม่เขาไปเที่ยวประเทศนอกแล้ว
นะครับเขาไปเวียดแล้ว
แม่น
เอานะครับพี่น้องเขาก็ซื้อไปถิ่มไว้เนาะน้องแนนเนาะ
แม่นมันหนาเลี้ยงเบิ่งในผลตุลุตุลิ
นะครับเอา พี่น้องเขาอยากรู้ราคาแล้วน้องแนน
อันนั้นกินหญ้าเลยจ้ะกินหญ้าเลยนั่น
เอาพี่น้องเขาอยากรู้ราคา3สาวน้อยนี่ว่าไปหลายปานไหนครับ
รายละ 3,000 จ้ะ
ตัวละ 3,000 ก็เป็น
แม่น 9,000
9,000 พี่น้องครับฟังบ่ผิดพี่น้องตัวละ
เบิ่งดีๆแล้วจ้ะมันบ่ได้รวมกันมันล็อกละ2-3ตัวนี่
ครับผม
สิเมารวมกันไก่ตามงัวมันควายมันใส่เดียวกันเบิด
ครับไล่ไปเลยนะอายุเนาะ
มันจะแม่นมันจะมีตัวผู้ตัวนึงแล้วก็มีตัวใหญ่อยู่ลูกเก่าเจริญอยู่ตัวนึง
ครับ เอาพี่น้องไล่ละ 3,000อายุนี่ก็
แม่น แม่น
9,000การขนส่งเลยครับตรงนี้
กะ การราคาขายเลยจ้ะนี่มองนี่
เอาไปมองนี่เป็นราคา
พร้อมส่งเลยจ้ะแมนข้าวสามตัวนี่ก็พร้อมส่ง
นะครับพี่น้องคอก
แมน ราคาขายพร้อมส่ง
ครับ คอกแรกนี่เนาะ
แมน
นี่ชุดนี้นะครับพี่น้อง3ตัว นะครับสาวน้อยเอ้ยเป็นกล้วยน้อย
เพื่อน้อย 2เดือนถึง3เดือน2 เดือนนิดๆ
กล้วยน้อย ขอไปพี่น้อง ไทยตรงหัวไหลก็ติดๆขัดๆนะครับ
กินหญ้าเด้อจ้านั่นบ่แม่นเฮ็ดหยังเด้อกินหญ้า
พี่น้องซ้ำ
เพิ่น น่ารักก็
ปูน้อยนี่ยุ่งเงี้ยยุ่งเงี้ย
เบิ่งดากไปเบิ่งหางเหิงมีเบิดอยู่พุ่น
ตัวแม่ตัวแม่หมดเด้อครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเอาเบิ่งมีน้ำหนีหมดเลยบ่น้องแนน
บ่
มีน้ำหนี
งัวควายน้อยเนาะ
เนาะ
จักสิไปตำหนิอีหยังมันแล้วตำหนิว่ามันถือกันแล้ว เบิ่งแหน่ พุ่น
พี่น้อง3ตัว
จักสิว่าจังไดบักนาวตัดกะอายค่ะรุ่นนี้ บักส้มโอพุ่นล่ะตัดเนาะ
ครับ เอาเบิ่งพี่น้องตัวแม่หมดเด้อพี่น้องนะครับลายละ
น่าเลี้ยง
3,000 นะครับพี่น้องความสูงน้องเพิ่นก็สิอยู่ประมาณ
แม่น อย่าบอกว่าถึง100ดอก
บ่ถึง 100
ไว้ 2 เดือนเลยพวกเขามานี่ล่ะ
เอา
ฮอดดากพอดี
กับโอ้เป็นตาสั่งว่ะพี่น้องเอานะครับนั่นเอาตัวนี้มีฮอดอ่องวะพี่น้องพุ่นอ่องมาเห็นเลยพุ่น
กินหญ้าพุ่น
พี่น้อง3ชุดที่แรกย้ำราคาครับน้องแนนครับ
รายละ 3,000
ก็เป็น 9,000 นะครับพี่น้องตัวละ
9,000 แมน
3,000 3ตัวเด้อพี่น้องคอกแรก
นิ่นตัวแม่เด้อนี่คอกนี่
ของนี่ตัวแม่มดนะครับคุณ เพิ่งพี่น้องกินหญ้า
บ่ต้องญาติเลยบ่ต้องไปป้อนนมอีกถ้าป้อนนมแล้วมันจะขี้เหลวแล้วมันจะผอม
ครับกินหญ้าไปแล้วพี่น้อง
แม่นกินแล้ว
เป็นตาซังเอานะครับ 9,000 ครับพี่น้องตัวละ 3,000 บาท
แม่น
นะครับเอาชุดที่แรกผ่านไปเบิ้งชุดที่2ครับน้องแนนไปนะครับนำพาพี่น้องเขามาเบิ้งชุดที่2นะครับชุดนี้ก็3ตัว นะครับอายุก็สิไล่เลี่ยกันกับชุด
แม่นจ้ะ
แรกเนาะแต่ว่าคอกนี้
ตัวผู้
มีตัวผู้ตัวดึงนะครับพี่น้องตัวผู้ตัวนี้เนาะ
ตัวใหญ่ ใหญ่นี่ ใหญ่กว่าหมู่
นะครับตัวผู้1ตัวแล้วก็ตัวเมีย2ตัว
จ้ะ
ตัวนี้งามเลยครับพี่น้องโอ
งามแม่น้
ขนทองเลยพี่น้องเขา นะครับเอานะครับ
น้องออมสินซะเนาะมันคือกระปุกออมสิน
เอานะครับพี่น้องเขาอยากหูราคาอะไรตรงนี้ชุดที่2นี่นะครับ3ตัว นะครับเมีย2 ผู้ 1ผู้ตัวนี้นะครับพี่น้อง
ผู้หนึ่งผู้ตัวใหญ่เด้อ กะรายละ 3,000คือกัน
ผู้ตัวนี้นะครับตัวกลางนี่
จ้ะ จ้ะ
เอาพี่น้องเขาอยากหูราคาอะไรตรงนี้เปิดเวลาไหนครับ
9,000คือกันจ้ะ
ชุดนี้ก็ 9,000
แม่นรายละ3,000 ตัวผู้มันตัวใหญ่เนาะก็เลย
เอา ครับ
เยอะๆกันไป
เอานะครับพี่น้องเหมือนเดิมนะครับชุดที่1ชุดที่2ราคาเดียวกัน
ออมสินเด้อนี่น้องออมสิน
9,000 นะครับพี่น้อง
จ้ะ อันนี้เพิ่นมาคอกเดียวกัน
พี่น้อง โอ้มากันเนาะโอ้งวงเงียงวงเงียอยู่อ่ะพี่น้อง
แม่น มึงเนี่ย
เอาไปปล่อยแล้วหมุงเดียวมึงนี้เนาะน้องแนนเนาะ
เนาะ
โอ้พี่น้องชุดที่แรกก็งามนะครับ ชุดที่2ก็งามแต่ว่ามีผู้ตัวหนึ่ง
กินหญ้าเป็นเด้อจ้าบ่ต้องห่วงว่าจะมาถามว่ากินหญ้ากินนมมันสิแอวกินนมบ่มันก็ห้องอยู่เดี๋ยวนี้ห้องอยู่แต่ว่ากินหญ้าอยู่
ครับ
จ้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมาเลย
นี่เด้อพี่น้องตัวผู้ตัวนี้นะครับนี่ตัวผู้
ฉีดยาพยาธิก็พอแล้ว
น้องแนนฉีดไปยังเนาะ
บ่จ้าบ่
นะครับพี่น้องเอาย้ำราคาครับน้องแนนครับ
9,000จ้ะ
9,000ครับพี่น้องอายุก็ไล่เลี่ยกันเนาะ
แม่น
ประมาณ2 เดือนครับพี่น้อง โอ้ย เสียงห้องสัมพันธ์เลยพี่น้องเขา
นี่หูนี่เพิ่นนี่
ตัวนี้งามเลยพี่น้องนี่
ออมสิน
แข้งขาดีเนาะ
แม่น
อ้วนตันจื้อเลยพี่น้องเขาดีบุ้มเอาคือเสียงแถวตรงนี้
แม่นกับ เป็นขี้เหี้ยนธรรมดาคุ้ยหน่อยเนาะนี่
ครับโง่เบิ่งหน้าน้องเพิ่นพี่น้อง
ขี้เหี้ยน <laughs>
<laughs> เป็นตาสั่งเลยล่ะ
แต่ดังก็ กระปุกลูก
นะครับรายละ 3,000 คือเก่า
จ้า
นะครับพี่น้องชุดที่สองเอาบัดที่นี่เขาไปเบิ่งอีก ชุดที่สาม
จ้า
ก็เป็นควายเก่าครับพี่น้องไป เอานำพาพี่น้องเขามาเบิ่ง ชุดสุดท้ายเนาะควายเนาะพี่น้อง
จ้าแม่น
น้องแนนเนาะนะครับเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งงัวอีกสองตัว
จ้า
นะครับเบิ่งควายสองตัวนี้ก่อน นะครับเห็นอยู่ตัวหน้าพี่น้องบายโพดแล้วพี่น้องตัวนี้อายุสี่หลายกว่าโมเนาะ
แม่น4 เดือนจ้ะ
อายุ4 เดือนครับพี่น้อง
4 ถึง 5 เดือนนี่แหละ
โอ้บ่ห่วงครับแต่ว่า
4 เดือน ตัวนี้งาม
<laughs> ตัวนี้งามเลยพี่น้องเบิ่ง
จ้ะ
นะครับ
เพราะว่าเห็นแม่เขาใหญ่ดี
ผล ครับ โอ้ลูกสาวพ่ออะไรแล้วของแนนนี่
เพิ่นว่าลูกเก้าเจริญบอก
อ๋อตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้า
เก้า
เก้าเจริญแม่นบ่
เจริญ แม่นคิดว่านั่นล่ะ
เพิ่น ครับเพิ่นวางสั่นเนาะแต่
แม่นแต่ว่าเฮาก็เว้าซื่อๆล่ะ
เขาบ่มีเอกสารเนาะ
แม่น
นะครับพี่น้องเอ้านี่ตัวที่แรกนะครับนั่นก็อีก ตัวหนึ่งตัวนี้น้องแนนนี่เปิดจังไหนครับเนี่ย
จ้ะ คู่นี้เปิด12,000จ้ะตัวนี้11,000ตัวนี้ ตัวนี้9,000ตัวนี้3,000
เป็น
12,000แม่นอันนี้ 9,000อันนี้3,000
12,000นะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องตัวน้อยตัวนี้กับตัวเมียเนาะ
แม่น
นะครับอายุก็ไล่เลี่ยกันครับชุดที่หนึ่งชุดที่สอง
แม่นตัวนี้ใหญ่ตัวนี้มันราคามาสูงนี่
ครับ
แล้วมันก็งาม
เอาเดี๋ยวเอาเบิ่งเทียตัวกันเนาะ
เขา แม่น
ตัวนี้เด้อพี่น้องอายุ4 เดือนนี่เนาะ
แม่น
ลูกสาวเก้าเจริญ
แม่น
นะครับตรงนี้เปิดไว้อยู่ที่ 9,000กะพูดคุยได้คือเก่าพี่น้อง
แม่น แม่นจ้ะ
พี่น้อง เกิดว่างเลยกูหัวประคอข้อประเข็งเหมือนตรงนี้
แม่นจ้ะสองอ่องก็ งามอยู่ที่แต่ว่าก็บ่รู้หรอกว่ามันเป็นจังไดเนาะเพิ่นพาเบิ่งพาตีแล้วก็มีขวนอิหยังก็เขาเอิ้นนี่สองขวนนี่
<laughs> ทีมงาน ครับ ทีมงานลูกสาวได้ห้อยกับบุหูเท่าใด ขนหาบเงินหาบทองบ่
หาเงินหาทอง
ครับ ขาแข้งขาก็ใส่ถุงเท้าเลยพี่น้อง นะครับ
เขาเขอก็งามเด้ลักษณะงามดี เบิ่งงามดิตัวนี้
พี่น้อง ครับ
นี่9,000 อันนี้3,000คู่นี้ 12,000
9,000 3,000 คู่นี้12,000
แม่นอันนั้นก็คอกละ9,000
นะครับ ครับ
ถ้ายกรวมเลยก็ยกไปเลย
ถ้าจะยกหมด
แม่น
6 7 8 8ตัวเนาะแต่ถ้ายกหมด8ตัวนี่ก็ราคาก็คุยกันได้คือเก่า
แม่น ก็นิดหน่อยจ้ะเพราะว่ามันบ่ได้บวกหลายเนาะควยรายละ3,000นี่ก็แต่ค่าขนส่งออกมากับพอแห้งเหรอ
ครับ ครับ ครับโอ้พี่น้องขออภัยหลายอันพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ชัดแจ๋วนะครับ
ปิ้ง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 
แบตไม้ที่มาลูกสาวได้ห้อยหมด
เบิ่งนะเผื่อ
นะครับพี่น้องขออภัยหลายเอานะครับพี่น้อง
เป็นตะเลี่ยงแล้วตัวนี้
ตัวนี้
สาวนี่
9,000
แม่น
9,000ลูกเก้าเจริญ
แม่นเพิ่นว่าดอก
ตัว ครับตัวน้อย 3,000ตัวเมียด้วยพี่น้องตัวนี้นะครับ
แม่น เพราะว่ามันหลายซ้ำพุ่นซ้ำหมู3,000นั่น
ครับผม
เอามาใส่ให้เป็นหมู่กัน
ตัวนี้ 3ตัวนี้9อ๋อเขาเปิดแบบให้พี่น้องเขาว่าเข้าใจง่ายๆคือว่าชุดนี้
12,000
12,000ครับพี่น้องนะครับชุด
ตัวน้อยนั่นก็ซ้ำซุ้มนั่นแหละตัว 3,000 ตัวนี้
ครับ
9,000 ตัวชุดนี้ 12,000
เป็น 12,000 ครับชุดนี้หมื่น
12,000 หยังเพราะว่าตัวนี้มันใหญ่แล้วมันก็หนาหนังดีเผ่าพันธุ์ดี
ครับ ครับผมพี่น้องเอานะครับพี่น้อง 12,000ชุดนี้มาแล้วมาหาเหรียญกองแล้วอีหล่ามาพี่เร็วต้องยังละดิ
เบิ่งในหุ่น ให้เพิ่นไปตั้งอีกเลย
<laughs> พี่น้องเบิ่ง
มันหลายตัว
นะครับอ่องโอ้
ตันเดียว
ตันจือลือพี่น้อง
คือปลาเข็งเนาะ
ตาแต้มแก้มจ้ำเพิ่นว่านะครับพี่น้องเขา
สีเพิ่น
<laughs> โอ้เป็นตัวสังว่ะพี่น้อง
พี่ เอาเบิ่งจิ้มผีเนาะ
ครับ
โคนหาง
ใช่บักนาวตัด
หางก็ ถือว่ายาวอยู่เด้หัวควายน้อยซ้ำนี่เนาะ
ครับผมอ๋อประมาณนี้ชุด
งามอยู่ จ้ะ
ที่3เนาะ
แม่น
เขาไปเบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศมาดิ
เป็นแม่น
เบิ่งงัว เบิ่งควายจบแล้วไปเบิ่งงัวครับพี่น้องไปนำพาพี่น้องเขาเปลี่ยนบรรยากาศครับหลังจากเขาเบิ่งนะครับควายแล้วมาเบิ่งงัว นะครับมีงัวอยู่2ตัวนะครับตรงนี้เปิดตัวนี่ก่อน นะครับเป็นงัวสาวน้อยน้องแนนเนาะ
แม่นจ้ะ
อายุได้จักเดือนแล้วครับ
ประมาณ7 เดือนจ้ะ
อายุ7 เดือนนะครับถ่ายสูงหลายปานใดครับน้องแนน
แม่น 125 บวกจ้ะ
125 บวก
จ้ะ
นะครับประวัติน้องแนนหูบ่ครับ
เป็นผ้าเล่มาด้วยจ้ะ
อ๋อเพิ่นมี
มีเสื้อเล่จ้ะ
ติดเล่มาเนาะเป็นบามันผสมเล่เฮานี่แหละ
แม่น จ้ะ
นะครับพี่น้องเพราะว่า
คำว่าเล่ก็คงจะเข้าใจเนาะหางกะสีออกไหม
ครับ หางเพิ่นก็เป็นหางแดงด้วยครับพี่น้อง
แม่นปากกะสีออก
ปากชมพูเนาะ
ปอกแมนออกเล่
ขนตากระแดง
แม่นจ้ะ
นะครับเพราะว่าเพิ่นมี
เป็นไหม
เป็นเสียของชาโลเล่
เออ
นะครับ
เพิ่นผสมพ่อเล่มาแม่เป็นแม่บามัน
ครับแต่ว่าติดบามันหลายเติบพี่หรอก
ได้ทั้งสองอย่าง
นะครับ
ได้นอกบามัน
ครับ
หน้ากับบามันแต่ว่าเครื่องก็จะเป็นเล่
เครื่องเป็นเล่เนาะ
จ้ะนมกระดำ
ครับนมกับซี่
นมซี่แมน
หัวนมเสมอกันเลยพี่น้องทีมงานลูกสาวนายฮ้อยสำรวจเบิ่งแล้ว
จ้ะ หัวนมงามดำดี
นะครับเอาพี่น้องเขาอยากรู้ราคาล่ะครับตรงนี้เปิดไว้ไลฟ์มันได้ใคร
เปิดไว้ 13จ้ะ
13,000 บาท
แมน
กะต่อรองได้เนาะ
จ้ะอันนี้ก็สิใส่คุ้มแท้ให้อยู่เด้อนี่
ครับ
เดี๋ยวออก
13,000 บาทครับพี่น้องต่อรองเอาตัวนี้ก็บ่มีตำหนิหมองใด
บ่จ้ะ
แข้งขาใหญ่เลยนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับ
บ่ต้องห่วงค่ะผ้าเล่มา
ครับผมน้ำล่างมีนะครับพี่น้องติดบามันมาน้ำนะครับน้ำล่างเพิ่นคือมีนะครับแข้งขากีบเท่าเล็บปกติเนาะ
นี่ หางก็จะเป็นสีไหมบ่สี
ครับผม
แดงจังซั่นล่ะ
มีเขาด้วยพี่น้องก็ตาม ไว้เพิ่นเนาะน้องแนน
จ้ะ
นะครับเบิ่งเอาหน้าตาแต่ว่าสีนะครับแดง ต้นแสบตาพุ่นล่ะหันถือแดดเด้อพี่น้อง
แม่น แดงเงางาม
ครับผิวพรรณเนียนจิบแต่ว่าทีมงานลูกสาวนายฮ้อยทายในคอก ขออภัยหลายๆนะครับบ่ได้เห็นสีสันต้นตัวคักบันไดแต่ว่าก็เห็นว่าสีแดงเลยพี่น้องแดงเข้มเลยล่ะ
ไปมุมพุ่นเลยบ่สีสัตว์บ่
นะครับพี่น้องเฮาเบิ่งเอา นะครับ หลังเส้นหลังนะครับตะหนอกก็มีด้วยพี่น้องเอาให้น้องแนนดึงไปพุ่นแน่น้องแนนเบิ่งข้างนี้จักหน่อย
มาลูกมา
แดงปอดเลยครับพี่น้อง
ลำยาวดีแข้งขาใหญ่ พุ่น
เพศเพิ่นเป็นสีใดน้องแนน สี
มันก็เป็นแบบเล่จ้ะ
โอ้ติดแบบนี้ครับเป็นสีแดงๆจักหน่อยนะครับเอาเบิ่งข้างนี้พี่น้องครับ
ชมพูบ่ จ้ะ
นี่นะครับแดงปอดเลยนะครับ ยังไงนะครับหน้าตาเอา
หูดีดิ
เชี่ยงเนาะ
แม่น
นะครับแต่ว่ากระตื่นทีมงานลูกสาวในห้อยคือว่าอะไรพี่น้อง บุกเข้ามาเลย
13
เอานะครับ 13,000 บาท
จ้ะ
ต่อรองได้
แม่น
นะครับ
บ่ได้
งัวเนี่ยตรงนี้ขนส่งจักกิโลนี่
ส่งฟรี200โลจ้ะ
เฉพาะงัวเนาะ
แม่นจ้ะ
ส่งฟรี200โลนะครับพี่น้องงัวนี่ ส่วนควายกะ จังโทรคุยกันเนาะการขนส่งว่าเป็นยังไงนะครับพี่น้องเอานะครับ
แม่น จ้ะ
13,000ต่อรองเอาครับพี่น้องไปเบิ้ง อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย
จ้ะ
นะครับไปพี่นำพาพี่น้องเฮาเบิ้งตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ เป็นงัวสาวนะครับตรงนี้
แม่นจ้ะ
อายุได้จักเดือนจักปีแล้วครับ
18 เดือนจ้ะ
อายุ18เดือน
พร้อมผสมแล้ว
เดี๋ยวเด้อไล่น้องคนไปทีมงานลูกสาวในหอยปิดคอก่อน นะครับลืมปิดคอของแนนปิดคอกันเนี่ยเอานะครับ เอานะครับสีแดงท้ายสูงแรงเลยครับตรงแนน
140จ้ะ
140 นะครับ
บวก
ตรงแนนของจับประวัติพ้นบ่นี่
บ่จ้ะ
ประวัติบุคคลเนาะดึงน้องคนไล่น้องคนไปทางบนแนวแนน เอาหยอด นะครับพอท้อถามหมดใจเลยอายุ14เดือนเนาะ
18 จ้ะ
อายุ 18เดือน <laughs> ขอไปหลายๆพี่น้องนะครับ เอา
18เดือนเป็นสัตว์แล้วครั้งหนึ่งเป็นสัตว์3วันที่แล้วบอผสมรออีกรอบลุ้นก่อนถึงผสมไปแล้วกะ
ครับ
เปลี่ยนเงินเจ้าของ
ครับเป็นรอบมันเป็นเม้นสาวเนาะ
แม่นให้พูดเพิ่นเอาไปเลี้ยงลีผสมเอาใส่พ่อเอาเอง
ครับผมเป็นสาวลูกกระทบ
ลูก กระทกแม่นจ้ะ
ขอไปหลายพี่น้องที่งานลูกสาวที่ห้อยก็ สับสนกับเสียงควายครับห้อง <laughs> ทักถามหมอใส่เราลืมเหรอเอาพี่น้องก็อย่างพูดราคาแล้วตรงนี้
เปิดไว้14,000จ้ะ
14เนาะ
แม่น14,000
ต่อรองไหนคือเก่า
แม่นตัวใหญ่เด้อจ้ะหัวตัวนี้เฟรมใหญ่งามเลยล่ะ
ครับพี่น้องเบิ้ง บ่ต้องห่วงเลยนะครับกระดูก นะครับใหญ่ แข้งขาเป็นไงครับพี่น้องสูงเจิ้นเทินหมดละ นะครับมีเขาก็ตามอายุน้องเพิ่น
จ้ะ แม่น
ใบหูงามครับพี่น้องเสมอปาก จมูกยังบ่มีการแทงแรงเนาะตรงนี้เนาะ
บ่จ้ะ
ส่วนขมนี่เดี๋ยวตรงนี้เปลี่ยนให้ใหม่
จ้ะ
นะครับพี่น้องเดี๋ยวตรงนี้ห้องเอให้ใหม่นะครับเบิ้ง
บ่เปลี่ยนก็อาจจะแทงดังมื้อนี้ล่ะ
ครับ
คิดว่า
ว่ามันจังสิเอาน้องคนอยู่เนาะ
แม่นมันจะงามมันเป็นลูกกระทกถ้าแทงจมูกมันจะงาม
ครับพี่น้อง ครับเบิ้งท้ายนะครับเพศสีดำ บ่ตำมีอย่างเนาะ
บ่จ้ะ
นะครับน้ำลางนมเนี่ยครับตรงนี้
สี่มีติ่งหนึ่ง
มีนมจริงหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับ
มีนมติ่งหนึ่ง
แต่ว่าก็บ่มีผลต่อการส่งลูกหรอกพี่น้องแห่งให้ลูกงามลูกเก่งลูกดี
แม่น
นะครับพี่น้องโอ้สูงเจินเทินนะครับ
<laughs> ใหญ่คัก
140บ่อยู่พี่น้องเฮา
แม่นบ่อยู่แล้ว
นะครับเบิ่งข้างเดียวแล้วเลยทางนั้นก็คือกันเอาหน้าตาน้องเพิ่นหวานเลยพี่น้อง
จ้ะ แม่นคือกัน
นะครับเบิ่งเอาย้ำราคาครับน้องแนนครับ
14,000ค่ะ
14ต่อรองเอาครับพี่น้องเฮา
จ้าเอาไปเลี้ยงแน่
โอ้ย14เอาทีมงานหลงจ้าห้อยอยากให้พี่น้องเขาเบิ่งภาพมุมไกลๆนะครับ
อีหยังหั่นอีปูด้อยบ่
จับปูใส่กระด้งแล้วพี่น้องเขาเอ้ยพุ่นนะครับปล่อยโยเงียโยเงียปล่อยลงทงเนาะ
จ้า
ปล่อยแปลงพี่น้องนะครับ มีเงิน บ่ฮอด30,000เอาไปปล่อยเลยพี่น้องนี่8 ตัว
นี่จะตัวเมีย
แต่ตัวมีตัวผู้ตัวหนึง
เออตัวผู้ตัว
นี่ตัวผู้ตัวหนึงครับพี่น้องเอานะครับ มักแบบใดพี่น้องเขาก็โทรมาหาน้องแนนได้ฝากเบอร์โทรใหม่ดูน้องแนน
เบอร์โทรกับ 080 969
080 969
4817จ้ะ
4817 พิกัดบ้านบ้านเขาบ้านไหน
แม่น พิกัดบ้านกับบ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
อ๋อ
เฟซบุ๊กกะปากกาสิทธิ์ภักดีโชติภาษาไทยจ้ะ
ครับผมรายละเอียดอยู่หน้าจอตอนนี้
แม่น
นะครับ
นั่นแม่อย่างนี้มาเอาเหมาไปเบิดน้ำกันเนาะงามคักมันกินหญ้าได้กินหญ้าเก่งเด้อ
ครับ มาโทรมาต่อเอาพี่น้องรายละ3,000
แม่นหญ้าเกี่ยงหางเบิด
นะครับ
หญ้าไหวให้กินดี
อันย้อนเพิ่นห้องนี่บ่แม่นหยังนี่พี่น้องเพิ่นเห็นควายไอ้ชาวบ้านเพิ่นปล่อยออกมานี่นะครับเพิ่นก็เลยหยอธรรมดานะครับเอานะครับคลิปนี้มีสมีน้องแน่เนาะคลิปหน้าเฮาจังว่ากันใหม่นะครับหวังว่าพี่น้องเฮาจะเบิ่งจุใจแล้ว
จ้า
<laughs> เบิ่งพ่อนี่ก็อย่าลืมครับพี่น้อง
อย่าลืมเด้อคนที่โทรมา2-3มื้อมาหาคุยหน่อยให้แน่น่ะมาเลยนี่
มาแล้วเนาะ
เออกดติดตามไว้บ่เนาะเพิ่นสิได้บ่
ตามใจ ตามใจ FC เลย
สิไปไล่หาเบอร์ก็มันหลายเนาะคนโทรมาเนาะ
ครับ จะเป็นเบอร์ไผเป็นเบอร์ไผเนี่ย เอาพี่น้อง
ให้เพิ่นเบิ่งเอา
เบิ่งฮอดนี้แล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องกดติดตาม ผู้ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ออกไปเพราะเป็นกำลังใจกับทีมงานลูกสาวนายฮ้อยนะครับ มันจะมีกำลังใจด้วยพี่น้องอาเทียนของเนี้ยเพิ่นได้มาแบบนี้อีกก็สิได้เห็นเนาะ
แม่น
เห็นก้อนหมูนะครับพี่น้องกดกระดิ่งไว้นำเอา
ไอ้ซ้ำนี่อยู่ราคานี่แต่ว่าเฮาไปเลี้ยงอีก3-4เดือนนี่มันจะเป็นตัวละเกือบหมื่นพุ่นดีเนาะแม่นบ่ได้เป็นเฮาอ่านเป็นตัวละหมื่นก็ได้
แม่นแม่นครับ นะครับเอาคลิปมันยาวแล้วน้องแนนให้พี่น้องเขาเบิ่งหน้าคอกเอา
ไปเลี้ยง จ้ะ
นะครับมาเห็นแบบนี้บอกเราพี่น้องอย่างเดียวเมียน้ำเลยนะครับคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยพร้อมกับน้องแนนนะครับจะลาพี่ลาน้องเลยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า